สวัสดีครับพบกับช่องช่างทองนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับ ที่เห็นนี้ก็คือน้ำประสานทองนะครับผม สำหรับสร้อยทองนะครับ ทุกเส้นนะครับจะต้องมีส่วนนี้นะครับ เป็นส่วนประกอบนะครับ เพื่อเป็นการเชื่อมให้สร้อยมันติดกันนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้แล้วนะครับ มันจะทำการขึ้นตัวสร้อยไม่ได้นะครับ นี่ก็คือน้ำประสานทองนะครับ ส่วนผสมของน้ำประสานทองนะครับ ก็จะมี เงินนะครับ ทองแดงแล้วก็ตัวทองนะครับ เป็น3อย่างนะครับ3อย่างในส่วนผสมนะครับ ที่ทำน้ำประสานทองนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเชื่อมนะครับ ตัวเชื่อมทองให้ติดนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ที่75นะครับ น้ำประสานทองนะครับจะอยู่ที่ 75-80% นะครับ เพื่อที่จะทำการหลอมละลายได้ง่ายนะครับ มาตรฐานก็คือไม่ต่ำกว่า 75% นะครับ ตัวน้ำประสานทอง ให้ดูกันชัดๆนะครับ นั่นนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับใน ตัวสร้อยทองรูปพรรณต่างๆนะครับ ต้องใช้ตัวนี้นะครับน้ำประสานทองเป็นตัวเชื่อม ส่วนอัตรานะครับ อัตราส่วนในการทำน้ำประสานเขาจะไม่เปิดเผยนะครับ จะเป็นสูตรของแต่ละท่านนะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับ ถ้าหลอมออกมาต้องอยู่ ที่ไม่ต่ำกว่า 75% นะครับ ตัวนี้นะครับน้ำประสานทอง ถามว่าถ้าจะหาซื้อนะครับ ก็ลองสอบถามตามร้านทองนะครับ อาจจะมีขายนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ส่วนมากแล้วทางโรงงานจะเป็นคนทำนะครับ เพื่อที่จะทำแล้วมาขึ้นตัวสร้อยนะครับผม น้ำสารตัวนี้นะครับ น้ำสารทองตัวนี้จะเชื่อมไม่ให้สร้อยหลุดไม่ให้สร้อยขาดนะครับ นี่ก็คือน้ำประสานทองตัวเชื่อมสร้อยคอหรือสร้อยข้อมือรูปพรรณต่างๆนะครับ ต้องใช้ตัวนี้นะครับ สำหรับท่านใดสงสัยเกี่ยวกับเรื่องทองคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปนะครับ ยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม ช่องนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องทองนะครับ มีการกินเที่ยวเป็นบางครั้งนะครับ ในเวลา เรียกว่าเวลาพักผ่อนนะครับ ก็จะมีการเที่ยวมีการกินเล็กน้อยนะครับ ผสมผสานกันไปในช่องนะครับ แต่หลักๆแล้วช่องนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องทองคำเป็นล้วนๆนะครับผม ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับ ท่านใดสงสัยอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปนะครับผม ขอบพระคุณและ <coughs> ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชม